ค่ะเพาะมะเขือต่อคราวที่แล้วก็เพาะไป มีมะเขือเปราะเนาะ เปราะสอนแดงคางกบตอแหล วันนี้ก็จะเพาะ มะเขือเปราะพันพันนี้เจ้าพระยา พันเมล็ดพันธุ์เปิด แล้วก็มะเขือลับบี้แล้วก็มะเขือตอแหลม่วงแล้วก็มะเขือยาว เมล็ดพันธุ์สีนี้ จะเป็นสีสีแบบนี้ ปีนี้จะใช้ถาดเพาะ เซตใหม่เลยเพราะว่าดินมันแพงก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนยกชุดเลย จะมีกระถางเล็ก แล้วก็ ถาดเล็กเนี่ยแบบนี้ โอเคแล้วมั้ง ไม่เอาเยอะ ประมาณสักร้อยต้นกล้า บางทีมีน้องแม่บ้านถามหาพันธุ์เจ้าพระยา ดังเดิมเอาเมล็ดหล่นละ อันนี้ก็มะเขือลับบี้ก็จะไม่เยอะ นิดหน่อยประมาณ ร้อยกว่าต้นกล้า ที่สวนปลูกก็ไม่เยอะ ประมาณสิบกว่าต้นกล้า เมล็ดพันธุ์ซื้อมาจาก เมืองไทย สามปีก่อนไม่รู้จะงอกปะ ถ้าไม่งอกก็จะมี ชุดที่เก็บเมล็ดพันธุ์เองอยู่แต่นี้จะใช้เมล็ดพันธุ์นี้ให้หมดที่ซื้อมาจากเมืองไทย ถาดนี้ถ้าเราหว่านเมล็ด แบบลักษณะแบบนี้เนาะมันจะมีอยู่ประมาณ สองหรือสามร้อยใกล้ๆสองร้อยต้นกล้าได้ โอเค เมล็ดพันธุ์เหลือเยอะเหมือนกันเนี่ยเพราะได้เกือบสิบปีได้มั้งเนี่ย ปกติเมล็ดพันธุ์ถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นอะมากสุดก็ประมาณห้าถึงหกปี อันนี้ก็จะเป็น มะเขือเล็ก ตอแหลสีม่วง ปีที่แล้วไม่ได้ปลูก สองปีก่อนปลูก ค่ะนี้ก็เป็นมะเขือยาว เมล็ดพันธุ์มะเขือยาว มีน้องแม่บ้านให้มาสามปีก่อน ปีที่แล้วว่าจะปลูกหาเมล็ดพันธุ์ไม่เจอ ไม่ได้แช่น้ำ จริงๆแช่น้ำอุ่นไว้ หนึ่งคืนก็ดี แล้วก็มาเพาะมันจะงอกเร็ว เพราะว่าเมล็ดพันธุ์มันหลายปี ถ้าไม่งอกเดี๋ยวมาเพาะใหม่ เพาะซ่อม อันนี้ก็จะเอาไม่เยอะ แต่จะหว่านเมล็ดพันธุ์เผื่อนิดนึง กันกันเหนียว กันไม่งอก ค่ะอัปเดตมะเขือเปราะพันธุ์ของสอนแดงนี่งอกแล้ว ใช้ดินของสีดำ เวลาให้น้ำมันจะแน่นนิดนึง จะงอกช้า อันนี้ก็เพิ่งจะงอกนี่ ถ้าเทียบกับดินแบบนี้ มันจะมีส่วนผสมของพวกเศษไม้ มันจะงอกเร็ว นี่ นี่ด้านนี้ ให้ดูมะเขือ คางกบ นี่คางกบพันธุ์นี้ คือใช้ดินอีกแบบหนึ่ง นี่ มันจะงอกเร็ว อันนี้ก็มะเขือ เปราะสอนแดงที่เหลือจากถาดสีดำ เลยมาเพาะใส่ถาดสีน้ำอ่าสีเหลือง อันนี้ก็จะเป็นมะเขือ เดี๋ยวนะ อ่ามะเขือตอแหลมะเขือตอแหล ยังไม่โต อากาศยังหนาวอยู่ เมื่อคืนนี้ลบสอง ค่ะเช้านี้มาอัปเดตประเภทมะเขือเปราะเจ้าพระยาแล้วก็มะเขือตอแหลเนาะ มีรัดบี้มะเขือตอแหลแล้วก็มะเขือม่วง แล้วก็มะเขือยาว อันนี้มะเขือ มะเขือม่วงเล็กงอกเมล็ดพันธุ์เก็บเอง แล้วก็มะเขือพันธุ์นี้งอก เพาะไปตั้งแต่วันที่สิบสี่วันนี้ก็วันที่สามแล้ว สามเดือนเดือนมีนาเพาะไปวันที่สอง เดือนสิบเอ่อเดือนสอง วันที่สิบสี่นี่ไม่งอกซ่อมต้องซ่อมแสดงว่าเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อทางร้านแล้วเก็บไว้นะเสียแล้ว ต้องทิ้งเดี๋ยวจะซ่อมเอาเมล็ดพันธุ์ที่เก็บเองแล้วก็ตอแหลเหมือนกันจากซองไม่งอก เดี๋ยววันนี้จะซ่อม นี่ แล้วก็มะเขือรับบี้อันนี้ก็จะซ่อม มะเขือยาวเอาไม่เยอะไม่เป็นไรงอกแค่นี้โอเค เป็นเมล็ดพันธุ์น้องเขาเก็บเองแล้วก็ให้เมล็ดพันธุ์มานี่งอก เดี๋ยวต้องซ่อมแล้วแหละซ่อมพวกนี้ให้งอกให้ทัน ให้ทันเวลาวันนี้ก็วันที่สาม เดือนมีนาทันไม่มีปัญหาเพราะว่าปลูก ต้นเดือนห้า ถ้าซ่อมใหม่ก็จะพรวนดิน พรวนดินขึ้นมาก่อนแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ลง แล้วก็เอาดินกลบแล้วก็รดน้ำ นี่ เมล็ดพันธุ์ โรยลงไปเลย นี่ทั้งงอกก็ น่าจะสองร้อยกว่าเมล็ดไอ้สองร้อยต้นกล้าได้มั้ง เมล็ดพันธุ์เนี่ย เยอะ แล้วก็จะเอาดินกลบ จากนั้นก็รดน้ำเดี๋ยวจะกลมพลาสติกไว้เหมือนเดิม มะเขือตอแหล โอเคแล้วมั้งเยอะไป นี่ถ้างอกออกมาคงเบียดกันน่าดูแหละ ก็วันนี้ดูต้นกล้ามะเขือเปราะ พันธุ์สอนแดงเนาะ คราวที่แล้วที่ ลงคลิปไปแล้วก็มีงอกมั่งไม่งอกมั่ง วันนี้เป็นยังไงสภาพ เดี๋ยวเปิดพลาสติกนิดนึงก่อน นี่ อันนี้เป็นมะเขือเปราะสอนแดง นี่เพิ่งจะงอกได้แค่นี้ ใบจริงยังไม่ออกมาเลยมีโผล่นิดเดียวเอง อันนี้คือกระถางนี้นะ เป็นมะเขือเปราะสอนแดงอันนี้ มะเขือเปราะสอนแดงเหมือนกัน นี่ งอกออกมา นี่ใบใบจริงเริ่มมีแล้วนี่ ยังไม่โตเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยย้าย อากาศหนาว สองสามวันนี้น่าจะลบหนึ่งลบสอง อันนี้ก็มะเขือคางกบ มะเขือคางกบ เดี๋ยวดูมะเขือพันธุ์ จักรพันธ์เนาะ ด้านนี้ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็งอกดีดี งอกดี สวยด้วย เดี๋ยวดูมะเขือเปราะ ศรแดง ที่เพาะในกระบอกเนาะ เป็นชุดเล็กๆเล็กๆ เดี๋ยวนี้ ดูตรงนี้ ไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยว เดี๋ยวหาก่อนด้านนี้ ด้านนี้ นี่ งอกไม่สม่ำเสมอ ถาดนี้ อันนี้ไม่งอกนะ ไม่งอก อันนี้ก็ยังไม่งอก ส่วนดินนี้มันคงจะแน่น เพราะว่าดินนี้จะโปร่งนิดนึง ดินนี้จะแน่น งอกช้า การให้น้ำนี่ต้องสำคัญ เพราะว่าฝักบัวมันแรงเนาะ ถ้าให้แบบไอ้เป็นสเปรย์พ่นนะคงจะดี ดินมันแน่น รู้สึกว่าดินจะแน่นเนี่ย เดี๋ยวรอสักพัก อันนี้ยังงอกไม่ดีนะ นี่ อันนี้คือเพาะแบบเป็นหลุมๆ เป็นถาด ถาดแบบนี้ ห้าสิบ ห้าสิบหลุม งอกไม่ดี สู้แบบเพาะแบบกระถาง แล้วก็มาแยกไม่ได้ อันนี้ก็ทยอยงอก แต่งอกยังไม่หมด อันนี้คือมะเขือเปราะ ของศรแดง มะเขือเปราะ สีขาวที่ ทำกับข้าวประเภทเขียวหวานหรือแกง